สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกกับเว็บไซต์ที่มาแรงและมั่นคงที่สุดในเวลานี้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ มาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมของเรากันก่อนเลย หลังแต่ละคนที่ได้รับบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ เริ่มทยอยกันกลับมาเรียกความฟิต และใกล้กลับมาลงช่วยทีมได้มากขึ้นตามลำดับ อย่างไรก็ตามมันจะมีนักเตะอยู่คนหนึ่งที่แทบจะหายจากหน้าสื่อไปเลย ก็คือคอสตาส ซิมิคาสซึ่งอาจจะด้วยความที่เขาเป็นนักเตะตัวสำรองของแอนดรูโรเบอร์สันในตำแหน่งแบ็กซ้ายทำให้บรรดาสื่อกระแสหลักอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก แต่ว่าแน่นอนว่าเมื่อเขาเป็นนักเตะในทีมของเรา แฟนบอลก็ย่อมไม่ปล่อยให้เขาต้องเดินอย่างเดียวดาย และมันก็มีการสอบถามกันเข้ามาเยอะว่าอาการของซิมิคาสนั้นเป็นอย่างไรบ้าง และเขาจะกลับมาลงสนามได้เมื่อใด ทั้งนี้เขาได้รับบาดเจ็บไปตั้งแต่เกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พบกับมิดทิลแลนด์ซึ่งเป็นเกมเดียวกันกับที่เดียโก้โชตาแนวรุกฟอร์มแรงของเรานั้นได้รับบาดเจ็บไปนับตั้งแต่เกมดังกล่าวเมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคม เขาก็หายหน้าจากทีมไปเลย และแทบจะไม่มีข่าวสารอัปเดตถึงอาการของเขาออกมาให้แฟนบอลอย่างเราๆได้ติดตามกันมากนะ อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีเอง ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา บอกใบ้ว่าใกล้สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามช่วยทีมได้อีกครั้งแล้ว เขาได้ลงภาพของตัวเองในเสื้อวอร์มสีแดงเพลิง พร้อมเขียนแคปชั่นว่า แฮชแท็ก God's Plan Hashtag Back Soon ซึ่งเป็นการส่งสารหาแฟนบอลทั้งหลายอย่างชัดเจนว่าจะกลับมาในเร็วๆนี้ แน่นอนว่าหากซิมิคาร์ดกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังจากนี้ที่ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์มีโปรแกรมให้ลงเตะแบบถี่ยิบ มันจะเป็นกำลังเสริมชั้นดี และเพิ่มตัวเลือกให้กับเจอร์เก้นคล็อปให้สามารถได้พักโรเบอร์สันบ้าง เพื่อรักษาความสดของนักเตะเอาไว้สู้ศึกในเกมสำคัญ ทั้งนี้นับตั้งแต่ย้ายมาจากโอลิมเปียกอสเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วได้สนราคา สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ ซิมิคาร์ดเพิ่งจะได้โอกาสลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแค่ สี่ เกมเท่านั้น และเป็นการลงเล่นในฟุตบอลถ้วยทั้งหมด ยังไม่มีโอกาสได้ลงประเดิมสนามในเกมพรีเมียร์ลีกแม้แต่นาทีเดียว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ ขยับมาดูเรื่องราวของอลิสซอน เบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเรากันบ้าง ที่นานๆครั้งจะปรากฏข่าวของเขาออกมา อลิซอนย้ายจาก อา เอส โรม่ามาอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยสนนราคา หกสิบห้า ล้านปอนด์ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด และทำให้เขากลายมาเป็นผู้รักษาประตูค่าตัวแพงที่สุดในโลก ก่อนจะถูกเอว่าอริสบาราก้าของเชลซีทำลายสถิติดังกล่าวไปอย่างรวดเร็วในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมา อย่างไรก็ตามการตัดสินใจดึงตัวเขามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ถือเป็นหนึ่งในดีลที่ดีที่สุดของสโมสรเพราะเขาเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาหน้าปากประตูของทีมได้อย่างชะงักงันและเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้ทีมผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกมาครองได้ ทว่าเรื่องราวอาจจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงหลังฟาบริโซ เดเวคคีเอเย่นฟุตบอลชื่อดังที่อยู่เบื้องหลังบิ๊กดีลมากมายในวงการฟุตบอลและเป็นคนที่ทำงานใกล้ชิดกับเออร์เนสโต บอนเซตติหัวหน้าเอเย่นของเรอัลมาดริดก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าราชันชุดขาวเกือบจะได้ลายเซ็นของอาริซอนไปครอบครองแล้วก่อนสุดท้ายจะเป็นลิเวอร์พูลที่คว้าชิ้นปลามันไปครอง ในตอนนั้นเขาเล่นให้กับโรม่าอยู่และวอลเตอร์ซาบาตินีผู้อำนวยการสโมสรของพวกเขาก็ได้นำตัวอาริซอนมาเจอกับผมและบรอนเซตติ เดลเวกชีกล่าว ผมอยากให้ทีมปิดดีลนี้เป็นอย่างมากความจริงก็คือมันใกล้เคียงที่จะประสบความสำเร็จมากๆทุกคนก็รู้ว่าบรอนเซตติปิดดีลระหว่างโรม่ากับมาดริดมาแล้วมากมายมันคงเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมหากเขาได้ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดแต่สุดท้ายพวกคุณก็รู้ว่าเขาไปลงเอยกับลิเวอร์พูลแทน ทั้งนี้มันไม่ได้สำคัญเลยว่าอลิซอนจะเคยเกือบย้ายไปที่ใดมากขนาดไหนแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือณเวลานี้สำหรับแฟนบอลของลิเวอร์พูลอย่างเราๆเขาอยู่กับเราที่นี่และเป็นป้อมปราการด่านสุดท้ายที่แข็งแกร่งแห่งถิ่นแอนฟิลด์ ไปลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆตัดสลับมาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างกับหนึ่งในนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของเราอย่างดาโยอุปาเมกาโนปากหลังตัวเก่งของอาเบไลป์ซิก เขามีข่าวพัวพันกับทีมของเราตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบที่แล้วตอนซัมเมอร์ต่อเนื่องมาถึงช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวในเดือนมกราคมนี้ ทว่าจากคำยืนยันของเยอร์เก้นคล็อปก่อนหน้านี้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ลิเวอร์พูลจะไม่ซื้อนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมในเดือนนี้แต่เพื่อนๆจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์นายใหญ่ชาวเยอรมันเองก็ปฏิเสธเรื่องดีลการซื้อนักเตะมาโดยตลอดแต่สุดท้ายก็มาเร่งเครื่องปิดดีลทั้งการคว้าตัวดิโอโกโชตาและติอาโกอาคันทาร่าในสัปดาห์เดียวกันด้วยมูลค่ารวมถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์แม้จะมีเงื่อนไขยิบย่อยและต้องผ่อนจ่ายระยะยาวก็ตาม อย่างไรก็ตามหากเราเชื่อว่าสิ่งที่คล็อปพูดในรอบนี้เป็นความจริงประกอบกับแผนการของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดตามการเปิดเผยของลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ระบุว่าพวกเขาจะรอเสริมทัพรวดเดียวในช่วงซัมเมอร์หน้านั่นจะประจวบเหมาะกับตอนที่ค่าฉีกสัญญาของอุปาเมกาโนลดลงอย่างมีนัยสำคัญจากตอนนี้ที่ตัวเลขห้าสิบสี่ล้านปอนด์แต่มีเงื่อนไขจะลดลงมาเหลือเพียงสามสิบหกล้านปอนด์เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ล่าสุดโอลิเวอร์มินสลาฟ ซี อี โอ คนดังของอาร์เบไลป์ซิกก็ออกมายอมรับว่านโยบายของสโมสรยังคงจะเดินหน้าขายสตาร์ดังในทีมออกไปเพื่อทำเงินซึ่งจะเป็นการเปิดช่องสำหรับการย้ายทีมของอุปาเมกาโนด้วย เรามีทีมที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ดังนั้นเราจะขายนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดออกไปอีกครั้ง หากมันสมเหตุสมผลในด้านของการเงิน และเราสามารถจัดการได้ในมุมมองด้านกีฬา มินสลาฟกล่าว เมื่อผมคิดถึงทิโมแวร์เนอร์ มาเตอุสกุนยา นาบีเกอีตา หรือดิเอโกเดมเม เราทำเงินได้มาแล้วมากมาย แต่เราก็ยังคงมีพัฒนาการต่อเนื่องในด้านของกีฬา โดยรวมแล้วเราลงทุนในทีมของเราไปเยอะ มันไม่มีคำถามในเรื่องนั้นเลย แต่ลองดูทีมชุดปัจจุบันของเราสิ มูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะของพวกเขารวมกันไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านยูโรด้วยซ้ำ ตอนที่พวกเขาเหล่านั้นลงมาประเดิมสนามให้กับทีมของเรา แต่มาดูมูลค่าในตลาดซื้อขายณเวลานี้ มูลค่าของทีมเรานั้นอยู่ที่ราว ห้าร้อยห้าสิบ ล้านยูโร คุณกำลังพูดถึงตัวเลขที่เพิ่มขึ้นถึง สามร้อย ล้านยูโรสำหรับการลงทุนของคุณ เราได้สร้างมูลค่าตามแนวทางของเรา ทั้งนี้ลิเวอร์พูลก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรในเครือเรดบูลหลังเซ็นสัญญาคว้าตัวนาบีเกอิต้ามาจากไลป์ซิกเมื่อปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกับทาคุมิมินามิโนะจากซัลซ์บวร์กเมื่อปีที่แล้ว เมื่อพูดถึงเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะกันไปแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพของทีมเราในเดือนนี้กันบ้าง เมื่อล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งได้ถูกสอบถามถึงเรื่องดังกล่าว และเขาก็แจกแจงข้อมูลออกมาแบบละเอียดยิบถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น เอาล่ะ มันก็เหมือนอย่างที่เยอร์เกนคล็อปบอก ผมคิดว่านั่นคือความจริง และมันก็ไม่ใช่เรื่องปกติที่ผู้จัดการทีมจะออกมาพูดแบบนั้น แต่เขาพูดความจริงโรมาโนกล่าว แน่นอนว่าพวกเขาอยากได้ปะการังตัวกลางคนใหม่ พวกเขาต้องการเซนเตอร์ฮาล์ฟเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บมากมายในทีม แต่คุณรู้ไหมว่ามันมีนักเตะมากมายในตอนนี้ที่เป็นกังวลเรื่องการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล พวกเขาเหล่านั้นคิดว่าหากย้ายไปที่นั่นจะได้เล่นอยู่สองเดือน แต่จากนั้นเวอร์กิลฟานไดก็กลับมา สตาร์อย่างโจเอลมาติฟ โจโกเมส และคนอื่นๆก็กลับมา มันจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้เล่น และกลายเป็นตัวสำรองในฤดูกาลหน้า นั่นคือสิ่งที่พวกเขาเป็นกังวลกัน พวกคุณก็เอ่ยบางชื่อขึ้นมาแล้ว แน่นอนว่าลิเวอร์พูลได้ไปตามเช็คฟอร์มการเล่นของโอซานคาบัก และสเวน บ็อตมันจริง โดยเฉพาะในรายของบ็อตมันนั้น เราก็ได้ยินมาเยอะว่ามันมีการตรวจร่างกายกันด้วยซ้ำ แต่ณเวลานี้มันยังไม่ได้มีการตรวจร่างกายแบบนั้น ลิเวอร์พูลก็แค่ชื่นชมนักเตะ แต่พวกเขายังไม่ได้ติดต่อหาผู้จัดการทีม ตัวนักเตะ เอเย่น หรือสโมสรอย่างลิวถึงดีลนี้ ลิเวอร์พูลยังคงเป็นหนึ่งในห้าสโมสรที่พยายามเซ็นสัญญากับดาวิดอาลาบา แต่เรอัลมาดริดยังคงเป็นทีมเต็ง ดังนั้นมันค่อนข้างจะยากในเวลานี้ ลิเวอร์พูลก็พยายามอยู่นะ ทว่านั่นหมายความว่าพวกเขาเองอยากจะทำมันหากมีโอกาสที่น่าสนใจ เพราะในตลาดตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำเหมือนกับเชลซีตอนซัมเมอร์ที่แล้ว ดังนั้นแทนที่จะต้องทุ่มเงินมากมายมหาศาล การรอคอยโอกาสที่ดีจึงเป็นเรื่องที่ง่ายกว่ามาก เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูคำแนะนำของมาร์ตินคีโอน อดีตปราการหลังระดับตำนานของปืนใหญ่อาร์เซนอลชุดคว้าแชมป์ไร้พ่ายที่มีต่อทีมเรากันบ้าง เขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีความจำเป็นต้องเสริมปราการหลังตัวกลางคนใหม่ในเดือนมกราคมนี้ และแนะนำให้เซ็นสัญญากับยานนิคเวสเตอร์การ์ดปราการหลังพันแกร่งของเซาท์แฮมป์ตันที่เหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกเพียง สิบแปด เดือน มันเป็นประเด็นปัญหานะสำหรับแนวรับของลิเวอร์พูลคีโอนกล่าว ผมมองดูเวสเตอร์การ์ดลงเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันและผมก็บอกได้เลยว่ายังไม่เห็นปราการหลังคนไหนที่เล่นได้ดีกว่าเขาเลยในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ผมดูสถานการณ์เรื่องสัญญาของเขา และผมก็ไม่ได้พยายามจะสร้างปัญหาให้กับเซาท์แฮมป์ตันนะ แต่ผมคิดว่าบางทีนี่อาจจะเป็นนักเตะที่เยอร์เก้นคล็อปตามหาอยู่ เขามีฤดูกาลที่สุดยอด ในตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บ แต่มันก็ไม่ได้ดูเหมือนว่าเยอร์เก้นคล็อปจะทำเช่นนั้น เขามีบรรดาดาวรุ่งอย่างนัทฟิลลิปและลีสวิลเลียม แต่เขากลับเอามิดฟิลด์สองคนถอยลงไปเล่นเซนเตอร์ฮาฟซึ่งกลายมาเป็นการทำลายความมั่นใจของเด็กๆเหล่านั้นไป มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ง่ายเลย โจโกเมสและเวอร์กิลฟานไดเป็นสองปราการหลังที่สุดยอด และคล็อปก็ต้องการตัวพวกเขากลับมาโดยไว แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าพวกเขาจะกลับมาได้ทันในฤดูกาลนี้นะ ทว่าในรายของเวสเตอร์การ์ดเขาทำให้ผมนึกถึงฟานไดผมเรียกเขาว่าเป็นชานชาลาที่ใครมาเจอก็ต้องหยุด คุณวิ่งต่อไปไม่ได้ คุณต้องหยุดเมื่อมาเผชิญหน้ากับเขา หากพวกคุณมองดูนักเตะสองคนนี้ มันจะเหมือนการสะท้อนลูกบอลกลับไปให้กับแผงมิดฟิลด์เขาเป็นคนที่สุดยอดมาก แน่นอนว่าเซาท์แฮมป์ตันคงไม่อยากเสียเขาไป แต่มันพิสูจน์แล้วถึงผลงานของเขาเมื่อได้รับการจับตามองอยู่ในตอนนี้ คุณคงต้องยอมรับว่าพวกเขาทำได้สุดยอดมากในชัยชนะเหนือลิเวอร์พูล แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ